ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดกองส่งเสริมสิทธิและสวัสดิการคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการแห่งแรกในประเทศไทย จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2511 เพื่อจัดบริการฝึกอาชีพและฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้กับคนพิการ และในปี พ.ศ. 2559 ได้เปลี่ยนชื่อหน่วยงานจากเดิมคือ ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการพระประแดง เป็น ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีภารกิจในการพัฒนาศักยภาพคนพิการ โดยการฝึกอาชีพเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนพิการ ให้มีความรู้ มีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และทักษะสังคม รวมทั้งพัฒนาทักษะทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และจิตใจอย่างครบทุกกระบวนการ เพื่อให้คนพิการสามารถดำรงชีวิตประจำวัน พึ่งพาตนเองได้และเป็นพลังให้สังคมต่อไป ศูนย์เปิดบริการฝึกอาชีพให้กับคนพิการทั่วประเทศที่มีอายุระหว่าง 15 ปีถึง 40 ปี จำนวน 3 แผนก ได้แก่ 1. แผนกหัตถกรรมเครื่องหนัง แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ กลุ่ม 1 ช่างหนัง หลักสูตรการเรียนการสอนประกอบด้วยเทคนิคการใช้จักรอุตสาหกรรม กับงานเครื่องหนัง การเขียนแบบแพทเทิร์นกระเป๋า การเย็บขึ้นลายกระเป๋าด้วยมือ กลุ่ม 2 หัตถกรรมหนัง หลักสูตรการเรียนการสอนประกอบด้วยการจัดทำเครื่องประดับจากเศษหนัง การทำพวงกุญแจหนัง การทำกระเป๋าใส่ของขนาดเล็ก และการออกแบบแพ็กเกจจิ้ง โดยเน้นการสร้างงานด้วยมือและความคิดสร้างสรรค์ของคนพิการ 2. แผนก IT คอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ กลุ่ม 1 หลักสูตรการเรียนการสอนประกอบด้วยความรู้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น อาทิ การใช้โปรแกรม Microsoft Office Word Excel PowerPoint การใช้โปรแกรมตกแต่งรูปภาพ และการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสืบค้นข้อมูล การใช้ Google Drive เพื่อเก็บรักษาข้อมูล กลุ่ม 2 หลักสูตรการเรียนการสอนประกอบด้วย 1. ภาคทฤษฎี การต่อวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น และระบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. ภาคปฏิบัติ การซ่อมคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก 3. แผนกแฟชั่นดีไซน์ หลักสูตรการเรียนการสอนประกอบด้วย การวาดภาพเสมือนจริง การพิมพ์ภาพโดยใช้วัสดุธรรมชาติและการไล่สี การสกรีนภาพและการเพ้นท์ภาพบนกระเป๋าผ้า การวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การออกแบบคาแรคเตอร์ การทำเครื่องประดับจากเรซินและเชือกเทียนเป็นต้น รวมทั้งกิจกรรมอาชีวบำบัดอื่น ๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และจิตใจของผู้รับการฝึกอาชีพ กิจกรรมเกษตรบำบัดให้กับผู้รับการฝึกอาชีพ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนพิการทางด้านสติปัญญา ทางการเรียนรู้ ทางจิตใจ หรือพฤติกรรม เพื่อบำบัด ฟื้นฟูสมรรถนะด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และจิตใจอย่างครบทุกกระบวนการ เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพอิสระ ภายหลังสำเร็จการฝึกอาชีพ โดยใช้พื้นที่บางส่วนภายในศูนย์ จัดทำแปลงเกษตรขนาดเล็ก ปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาล ผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ และนำผลผลิตที่ได้รับ มาแปรรูปเป็นอาหารให้กับผู้รับการฝึกอาชีพและเจ้าหน้าที่รับประทาน และแบ่งปันให้กับประชาชนในชุมชนบริเวณรอบศูนย์นำไปประกอบอาหารรับประทานในครอบครัว เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายตามวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal